น้องหมาขนร่วงนะคะ ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่สร้างความอึดอัดใจให้กับเจ้าของผู้เลี้ยงมากๆเลยนะคะ เจ้ามีเงินก็ผ่านจุดนั้นมาแล้ว ตอนนี้มีเงินหนึ่งปีแล้ว หลังจากที่ผัดขนไปสองครั้งนะคะ ตอนสาม สามเดือนกับหนึ่งปีนะคะ พอหลังจากผัดขนแล้วเนาะ มีเงินสวยมากเลยค่ะ ขนหนานุ่ม ขนเยอะมากนะคะ น่ากอดมาก ตอนนี้ ปัญหาที่ตามมาคือขนหมาเนี่ยจะฟุ้งเต็มบ้านไปหมดเลยนะคะ มีทุกที่นะ ก็ <laughs> เลยอยากจะ หาความรู้ว่าวิธีการลดอาการของหมาขนร่วงเนี่ย หรือว่าสาเหตุของการที่หมาขนร่วงอ่ะ มันมาได้จากสาเหตุอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูค่ะว่ามันเกิดจากอะไรบ้าง และคอมเมนต์เป็นอย่างไร ไปเลยค่ะ
จากกลุ่มหมาบางแก้วสายเก่านะคะ ความเห็นแรกของคุณเจ้าปราบบูรพานะคะ อันนี้เป็นความเห็นที่ดีมากนะคะ กดไลค์เลยรัวๆนะคะ เขาบอกว่าขนร่วงแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะ อาจเกิดจากหลายสาเหตุเลย หนึ่งคือช่วงอายุที่มีการผลัดขนนะคะ ซึ่งเมื่อกี้เราบอกไปแล้วเจ้ามีเงินประมาณสามเดือนกับหนึ่งปีนะคะ สองการอาบน้ำน้องหมาบ่อยๆนะคะ อาจจะทำให้น้องหมาแพ้แชมพูนะคะ มันส่วนใหญ่จะมีสารเคมีเยอะ ฉะนั้นแชมพูที่เราใช้อ่ะควรจะเป็นสูตรอ่อนโยนนะคะ สำหรับผิวหนังสุนัขนะ แล้วก็ไม่ควรอาบน้ำน้องหมาบ่อยเกินไปนะคะ มันเป็นสาเหตุของการทำให้ขนร่วงได้นะคะ สาเหตุที่สาม อาหารการกินนะคะ อันนี้ก็สำคัญมากเช่นกันเนาะ เช่นการต้มข้าวให้กินนะคะ หรือการให้ข้าวเนี่ย ถ้าหากเราใส่น้ำปลาหรือว่าปรุงรสชาติรสจัดรสเค็มนะคะ เหมือนกับที่คนกินน่ะ มันจะทำให้น้องหมาขนร่วงง่ายกว่าปกตินะ หรือว่าอาหารที่มันเกินไป เช่น ข้าวมันไก่ มันของไก่ มันหมู อะไรอย่างนี้นะคะ จะทำให้ขนร่วงง่ายเลยนะ และสุดท้ายนะคะ อาการขนร่วงอาจจะเกิดจากที่น้องหมาเป็นโรคผิวหนัง ซึ่งโรคผิวหนังเนี่ยมันเกิดจากการถูกเห็บหมัดกัดเอานะคะ แล้วน้องหมาก็เกาตลอดเวลามันเลยกลายไปเป็นโรคผิวหนังนะคะ ซึ่งความเห็นของคุณเจ้าปราบบูรพาเนี่ยต้องคารวะเลยนะคะ ถือว่าท่านเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ แล้วก็สรุปย่อยประสบการณ์ออกมาในเรื่องนี้ให้ความเห็นที่ดีนะคะ ซึ่งจากการรีวิวมาเนี่ยมันสรุปโดยท่านเนี่ยถูกต้องทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งวิธีการรักษา จากแต่ละสาเหตุเนี้ยเจ้าของหรือผู้เลี้ยงนะคะ แนะนำให้ดูสังเกตอาการของน้องหมาดีๆนะ แล้วก็ป้องกันทำทุกอย่างที่จะไม่ให้มันเกิดอาการขนร่วงนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นโรคผิวหนังก็รักษา โดยใช้ยา ทางโรคผิวหนังเอานะคะ ตามอาการเนาะ ความเห็นดีๆต่อมานะคะ จากคุณยุ้ยเขาบอกว่าน้องเคยขนร่วงระยะยาวค่ะ ไปหาหมอก็แล้วหมดไปเยอะ สุดท้ายไปซื้อวิตามินบำรุงขนเอานะคะ บวกกับกินน้ำมันตับปลานะคะ บางครั้งให้กินน้ำมันพืชคลุกข้าวนะคะ บำรุงหนึ่งเดือนกว่าๆ สุดท้ายหายเลยค่ะ อาการขนร่วงนะคะ ลองทำดูเผื่อช่วยได้ อันนี้กดไลค์รัวๆเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นคอมเมนต์ที่ดีนะ ก็เลยขออนุญาตคุณยุ้ยยกมาเป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนๆนะคะ อ่า บางความเห็นนะคะ ก็มองว่าขนร่วงไม่เป็นกระจุกก็ไม่แปลกนะคะ อาจจะหมายถึงช่วงผลัดขนนั่นเองนะคะ แล้วก็บางคนก็อยากศึกษาดูข้อมูลเอาไว้ คิดว่าข้อมูลเนี้ยเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะ ที่เลี้ยงบางแก้วค่ะ แล้วก็คุณพี่ศิรภพนะคะ ส่งตัวอย่างน้องหมาที่กำลังขนร่วงมาให้ดูนะคะ อ่า สำหรับน้องหมาท่านไหนที่ทำยังไงขนก็ไม่ร่วงถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ ขอให้น้องหมาน่ารักอย่างนี้ตลอดไปนะ แน่ และความเห็นนี้นะคะ ของคุณพี่พัฒนศักดิ์ก็น่ารักมากเลย เขาบอกเมื่อก่อน เขาบอกหมาเขาอ่ะก็เป็นเหมือนกันร่วงเป็นพักๆนะคะ โดยเฉพาะส่วนมากเวลาที่มันเครียด อ่า อย่างเวลาผมมาเยี่ยมมาเล่นด้วย แล้วพอเขากลับไป กลับไปเนี่ยหมาอยู่กับคุณพ่อเขาอะ ขนก็จะร่วงสามเดือนรวดเลยนะคะ อันนี้เพิ่งเคยได้ยินแต่ก็น่าอาจจะเป็นไปได้นะคะ แล้วก็ความเห็นอื่นๆก็คือเดี๋ยวมันก็หายเองค่ะ ใช้เวลานิดนึงนะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองแวะเข้าไปดูนิดนึงนะคะว่าในพันทิปเขาเมาท์มอยเรื่องปัญหาของสุนัขขนร่วงยังไงกันบ้าง มีคนตั้งกระทู้ไว้นะคะว่าสุนัขขนร่วงมากๆ ทำไงดีนะคะ เขาบอกว่าถ้าร่วงแบบนี้ อ่า ยังถือว่ายังน้อยนะ อาจจะเป็นจากการเกาแล้วมันก็ร่วงกระจายนะคะ
หรือ
ถ้ามันร่วงหนักจากโรคผิวหนังนะคะ เขาแนะนำมาราเซตนะคะ น่าจะเป็นยารักษา หรือถ้าร่วงจากการอาบน้ำบ่อยนะคะ ก็ไม่ควรอาบน้ำบ่อย เพราะการอาบน้ำบ่อยๆเนี่ยจะทำให้น้องหมาขาดน้ำมันบำรุงขนตามธรรมชาตินะคะ แล้วก็ผิวหนังจะแห้งตกสะเก็ดง่ายนะคะ แล้วก็แชมพูนะคะ ควรจะใช้สูตรอ่อนโยนนะคะ สำหรับสุนัขทั้งหลายเพื่อที่ว่าจะไม่ได้ทำลายผิวหนังมากจนเกินไปนะคะ อ้อ แล้วก็ถ้าเราให้น้องหมากินตับไก่มากเกินไปนะคะ มันจะสะสมวิตามิน เอ เยอะ และทำให้ผิวหนังแล้วก็ขนเนี่ยหยาบกร้านได้นะ
ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกความเห็นนะคะ เพราะว่าเข้าไปอ่านคอมเมนต์แล้ว มันทำให้รู้สึกว่าคอมเมนต์แต่ละท่านนะคะ มีประโยชน์นะคะ ก็เลยขออนุญาตอยากจะแชร์ข้อมูลดีๆให้กับเพื่อนเพื่อนผู้รักบางแก้วต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณค่ะ